มันมีผลต่อสสภาพจิตใจเราเยอะเลยไหมคะ
ก็เยอะพอสมควรค่ะ แต่ก็เป็นช่วงที่ถ่ายหอแต๋วแตกพอดีวันที่เกิดเรื่องนะคะ
เออ
ก็เลยแบบว่าเออด้วยความที่อารมณ์มันต้อง balance กันนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ต้องทำงานด้วยกับเหตุที่เกิดขึ้นมันก็ก็เครียดพอสมควรช่วงนั้นก็มีทั้ง
อืม
panic ทั้งซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วพอสมควร
อืม
ช่วงแรกๆที่เห็นว่าป่วยเข้าโรงพยาบาลตอนนั้นมีอาการเป็นยังไง
หนักเลยไหม
จริงๆ ตอนนั้นคือมีตรวจ เอส แอล อี อยู่แล้วนะคะ ก็ได้เข้าเพื่อตรวจ เอส แอล อี แต่ก็คือคุณหมอเนี่ยกลัวกำเริบก็เลยต้องเจาะเลือดเพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องของเอ่อสภาพจิตใจณเวลานั้น ถ้าแบบว่าเครียดเพราะข่าวต้องเข้าโรงพยาบาลยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น
แล้วแล้วตอนนี้นะครับจิตใจแบบกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ว่ากลับมาร้อยหรือยัง
ค่ะ เออกลับมาร้อยหรือเปล่าต้องขอโอกาสทุกคนให้ปายกลับมาร้อยดีกว่าค่ะ เพราะว่าด้วยอาชีพเนาะแล้วก็ด้วยคำทำนายอะค่ะ
อืม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับทุกคนให้โอกาสเหมือนกัน ไม่ใช่แบบว่าพลังใจร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวแล้วเรามั่นใจพูดเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ เพราะว่า ด้วยความมั่นใจในการพูดในการตอบคำถามอะปายก็ก็บอกตรงๆว่ามันลดลงกว่าแต่ก่อนพอสมควร
อืม
อืม
แสดงว่าตอนนี้เวลาจะทำนายอะไรหรือพูดถึงเรื่องอะไรหมอปลายก็อาจจะต้องแบบ
คิดหน่อย
คิดนิดนึงไม่ไม่ได้ว่าจะได้เหมือนแต่ก่อนขนาดนั้นแล้ว
คิดเยอะมาก <laughs> คิดเยอะแบบคิดเยอะมากๆเลยค่ะ
เออ มัน
แสดงว่าค่อนข้างจะได้บทเรียนกับเรื่องนี้
คือก็ได้บทเรียนด้วยแล้วก็ให้ความระวังมากๆ แต่จริงๆไปก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบว่าวันนั้นไปก็พูดอะไรที่ทำให้หลายๆคนสะเทือนใจนะคะ ก็ไม่ทำอีกค่ะ แล้วก็จะระวังคำพูดจะพูดแต่เรื่องดีๆ
อืม
เข็ดไหมจากแบบเรื่องไหนที่เราไม่เอาแล้วไม่ทำนายแล้วเข็ดเลยไหมแบบไม่เอาแล้วแล้วเออที่แบบไม่เอาแล้ว
มีเรื่องไหนแบบ
คือถ้ามองว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคนหมู่มาก แล้วก็ไม่ทำร้ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ยังคงต้องทำตามปกตินะคะในฐานะที่เป็นหมอดูเป็นนักทำนาย
อืม อืม
แต่ว่าอะไรที่แบบว่าเจาะรายบุคคลอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะไม่ทำ
อ่า เอาจริงๆจากข่าวนั้นนะคะมันกระทบต่อความน่าเชื่อถือหรือว่าภาพลักษณ์ของเราเยอะเลยไหมคะหมอปลาย
อ่า
จริงๆเรื่องของความที่ไปทำนายไปเรื่องนั้นนะคะไม่ได้กระทบเท่าเอ่อ เอ ไอ
อ๋อ
ที่เอาไปว่าไปฟอกเงิน
อืม
นะคะ แล้วก็ไปโดนจับอันนั้นน่ะคือกระทบที่สุด แล้วก็ทำร้ายจิตใจมากที่สุด แล้วก็ทำให้ชื่อเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียหาย แต่ว่าถึงเวลาแล้วอะค่ะ เราได้แจ้งความนะคะ แล้วก็ทางตำรวจทางไซเบอร์เนี่ยก็ได้จัดการจับผู้ต้องหาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีใบแจ้งความทุกอย่างครบก็เลยก็เลยฟื้นดีขึ้น
อ๋อเราก็โดน เอ ไอ ตอนนั้นแบบสวมรอยแบบว่าซ้ำเราไปด้วยเลย
หนักเลยค่ะ ตอนนั้นซึ่งจริงๆมันคนละเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าใน part ของการงานต่างๆ
ตอนนั้นมันมีข่าวว่าบางหน่วยงานจะมาแจ้งความอะไรเราตอนนั้นจริงๆมันมีไหมคะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออยังไม่ได้รับหมายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วหลังจากตอนนี้เราต้องปรับปรุงอะไรยังไงบ้างด้านไหนบ้าง
ก็ต้องดูให้แม่นขึ้น <laughs> ต้องดูให้แม่นขึ้น แล้วก็อาจจะปฏิบัติธรรมเยอะขึ้น แล้วก็พยายามหาธุรกิจหรือหาอะไรทำที่มันค่อนข้างหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองลองดูว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง
มีมีแบบแบบที่ที่จะเลิกคิดแบบเฮ้ยไม่ดูแล้วเลิกอาชีพนี้ไปเลยมีไหม
เออมันมันมีตลอด ยิ่งยิ่งคิดจะเลิกเนี่ยยิ่งมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลิกไม่ได้เพราะว่าเราเกิดมาต้องทำหน้าที่แบบนี้แต่อาจจะแบบว่าในในเรื่องของการจับผีหรือการตั้งศาลอะไรอย่างนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
หมายหมายถึงว่าจะไปเน้นในเรื่องนี้มากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นงานหลักไม่ใช่การดูดวงนะแต่คนส่วนใหญ่คิดว่าไปดูดวงเป็นหลัก
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็รับกลับมารับงานปกติอะไรปกติ
รับปกติค่ะ
แล้วกลับมาออกสื่อมากขึ้นไหมออกกำลังการก็เริ่มเห็นออกมาบ้างแล้ว
ก็เริ่มออกมาตามปีใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ทุกคนระวังช่วงต้นปีกลางปีปลายปีก็เป็นเรื่องของการทำงานเหมือนเหมือนหมอดูทั่วไป
อืมอย่าง
อยากฝาก
อย่างในฐานะที่เราเป็นหมอดูแต่ว่ามันก็จะมีกระแสสังคมช่วงหนึ่งที่บอกว่าเออ ไม่อยากให้ผู้คนไปงมงายหรือไปเชื่อไปอะไรเกี่ยวกับเพราะว่าใครจะพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยนี่แต่ฐานะที่เราทำอยู่ตรงนี้เองเราอยากจะพูดอะไรต่อความคิดเห็นในมุมมองของคนตรงนี้บ้างอะค่ะ
เอ่อทุกครั้งที่เวลาเราเราได้พูดอะไรออกไปอะค่ะทุกครั้งก็จะบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณใช่ไหมคะขึ้นอยู่ทุกครั้งอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของศาสตร์การดูดวงอะค่ะมันเป็นอะไรที่เราต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะคะไม่ใช่การที่แบบว่าฟังปุ๊บแล้วเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะการพูดมันคือการพูดโดยรวมมันไม่ได้พูดแบบเจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการที่ปายหรือหมอดูท่านอื่นๆได้มีการพูดอะไรขอให้ทุกคนได้คิดและวิเคราะห์ก่อนอย่าเพิ่งตระหนกค่ะแค่นี้ไปคิดว่า
อืม
เอ่อการทำนายทุกอย่างเนี่ยน่าจะช่วยคุณให้ขึ้นทางลัดได้
ตอนนี้หลายๆคนก็ยังกลัวกระแสผู้พิเศษอยู่
สุดท้าย อืม
เราเรามีโดนบ้างไหมแบบว่าหลายหลายหลายๆรายการก็ไม่กล้าเอาไปออก
เออ
คือปายไม่ใช่ผู้วิเศษ ค่ะปายก็ยังเป็นหมอปลายปกติปายไม่เคยบอกว่าปายอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางรายการเขาก็จะทราบอยู่แล้วว่าเออหมอปลายไม่ได้อยู่ในหมวดของผู้วิเศษ
เอาสุดท้ายฝากบอกอะไรถึงคนที่อาจจะยังแบบนี่อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออค้างคาใจกับเราอยู่ที่
ค้างคาใจกับเราอะไร
ค่ะ
อืม
ก็ขอโทษอีกครั้งนะคะขอโทษผ่านทางนี้เลยนะคะขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ไม่ ไม่ว่าอะไรจะเป็นยังไงก็ตามนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็แฮปปี้ไปกับปีใหม่แล้วก็ฝากหอแต๋วแตกด้วยนะคะ จ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตตรงกล้องกลางก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ